กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมนั้นเดินทางมากันที่จังหวัดจันทบุรีครับเมืองแห่งผลไม้นะครับและที่เห็นข้างหลังของผมนี้ทั้งหมดนี้นะครับตอนนี้ครับเราอยู่กันที่สวนลิ้นจี่นะครับแล้วก็มีแขกร่วมรายการของเราเยอะแยะเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับอันนี้เป็นพี่ประโยชน์นะครับคุณลุงอุเทนแล้วก็อาจารย์วิจิตรครับซึ่งพี่ประโยชน์นั้นก็เป็นตัวแทนนะครับของผู้จัดจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามดเขียวในภูมิภาคตะวันออก
ภาคตะวันออก
นั่นเองนะฮะแล้วก็คุณลุงอุเทนก็เป็นเจ้าของสวน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อาจารย์วิจิตรนะครับก็เป็นคนคอยดูแลในส่วนของอะไรนะอาจารย์
ที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการทำการเกษตรแบบนี้นี่เอง
ครับ
นะครับซึ่งอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำการเกษตรแบบพึ่งอินทรีย์มากกว่าเคมีนะครับการทำเกษตรแบบอินทรีย์แบบนี้มันดียังไงบ้างครับ
ครับคือว่า คำว่าอินทรีย์นะครับอินทรีย์เราก็ จะมาเพิ่มธาตุอาหารในดิน
อืม
นะครับหนึ่งส่วน
ครับ
ส่วนที่สองคือว่าอินทรีย์เนี่ยจะเป็นช่วยลดกรด ในดิน
ครับ
จากในแปลงผลไม้เรานะครับ
อืม
เพราะทุกแปลงบางแปลงนี่ใส่ เคมีมาก
ครับ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ดินเป็นกรด ครับ
นะครับนี่คือการเริ่มในการทำการเกษตรแบบอินทรีย์นั่นเองผมถามคุณลุงอุเทนบ้างนะครับการที่เราเป็นเจ้าของสวนมาก่อนที่อาจ จะใช้ในส่วนของเคมีเยอะแยะเลยทำไมอยู่ดีถึงหันมาปรับเปลี่ยนมาใช้ในส่วนของเป็นปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมาครับครับ
อยากจะหันมาใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ว่า น่าจะดี
ลองปรับเปลี่ยนมาใช้อินทรีย์น่าจะดีนะครับแล้วทางพี่ประโยชน์นี่มาแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยปีแรกๆนะที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
คือเราเห็นแล้ว สวนนี้ค่อนข้างที่จะ ขาดความสมบูรณ์นิดหน่อย
อืม
นะในเรื่องของการฟื้นฟูดินในเรื่องของบำรุงต้นนะฮะแล้วก็ผลผลิตที่ได้รับเนี่ย
ครับ
ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
คือมาตอนแรกเนี่ยนะไม่ได้มีผลผลิตเยอะแยะลูกแดงๆใบเขียวๆแบบนี้ไม่ใช่
อืม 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 ใช่
ตอนนั้นมาเป็นยังไง
ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะไม่ค่อยสมบูรณ์เรามีโอกาสเราก็เข้ามาแก้ปัญหา
อืม ครับ อืม
นะฮะแนะนำให้เขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยไปร่วมกับปุ๋ยสูตร
ครับ
ลดความเป็นกรดในดิน
อืม
นะฮะซึ่งตรงนั้น ก็ได้ผลดีขึ้นมาเป็นตามลำดับ
อืม
ฮะ
นะครับแล้วก็มีการติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
นะครับมีการให้การตอบรับกันเป็นอย่างดีนั่นเองถามทางอาจารย์บ้างครับอาจารย์ครับอย่างการแนะนำให้กับเกษตรกรนี่นะฮะหันมาใช้ในส่วนของ
ครับ
อินทรีย์มากขึ้น นะครับทำไมถึงมีแนวโน้มอย่างนั้นครับ
ครับคือว่าก่อนที่ผมจะแนะนำเกษตรกรนะครับ เราจะมีการเอาดินเนี่ยไปวิเคราะห์ก่อน
อืม
โดยเราจะมาเจาะดินใช่ไหมเจาะดินของเกษตรกรนะ
ครับ
แล้วส่งไปที่ กรมพัฒนาที่ดิน นะครับ
อืม
ให้ทางกรมพัฒนาที่ดินวิเคราะห์
ครับ
อันนี้ฟรี ดีขึ้นกว่าเดิม
นะครับ
ลดต้นทุน
ครับ
คือต้องพิสูจน์ให้กับเกษตรกรเห็นเลย
ครับ
ว่าคือที่ดินของคุณตรงนี้นะดินตรงนี้นะมันเป็นกรดในระดับที่เท่าไหร่มากน้อยหรือปานกลาง
ครับ ใช่
ปรากฏว่าตอนนี้มาสวนของคุณลุงอุเทนตอนที่เอาดินไปพิสูจน์เนี่ย เป็นกรดขนาดไหนฮะ
อันนี้เป็นกรดรุนแรง นะครับ
ที่นี่รุนแรงเลยเหรอ
ครับ
รุนแรงขนาด 4นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วทีนี้ก็ เราได้มาปรับแก้โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยส่วนหนึ่งเอามาปรับแก้ช่วย
ครับ ครับ
ตัดความรุนแรงของกรดลง
ครับ
นะฮะครับแล้วก็จะ
หลังจากที่เอาปุ๋ยอินทรีย์ ของกลุ่มวังขนาย
ครับ
ตามดเขียวเนี่ย
ของวังขนายตามมะเขียวครับ
ตามดเขียวเนี่ยมาลง
แต่ว่านี่ว่าปีเดียว
ครับ
คือว่าทำให้ผลผลิตเนี่ย ลูกเขาโตสม่ำเสมอ
อืม
นะครับเดี๋ยวจะพาไปเก็บดูว่า
ครับ
1 กิโลนะมันจะได้สัก
ฮะ
กี่ผล
อืม
พวงหนึ่งสองพวงนะต้องมาดูกัน
ครับครับ
ครับผมนะฮะซึ่งจริงๆแล้วอย่างพื้นที่ตรงนี้นะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มวังขนายตามดเขียวเนี่ยนะฮะมาลงในพื้นที่แล้ว ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นดินที่มีกรดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้หลังจากที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับครับ
เพียงแค่ปีเดียวนะฮะ
ครับทีเดียว
ผลผลิตทุกอย่างนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว ซึ่งในครั้งต่อไปครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูกันนะครับ ว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะคุณลุงบอกพี่ประโยชน์บอกนะฮะมันเป็นจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราทุกคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำอยากลดต้นทุนการผลิตแต่เพิ่มผลผลิต สั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวโทร 080 550 4888